You're my oxygen.
ถ้าคุณขิมยังไม่ยอมทำกายภาพแบบนี้ อาการไม่ดีขึ้นแน่เลยวะ
เอาไงดีวะ ถ้าเป็นพวกเราอ่ะ พูดได้ตายยังไงเขาก็ไม่ฟัง เราต้องหาใครสักคนที่คุณขิมเขาจะยอมฟัง
กาแฟมาส่งแล้วครับ
นี่ไง
เออ มึงจำไว้เลย ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเรียกกูว่าเพื่อนละ
เป็นไรอ่ะ ทะเลาะกับเพื่อนเหรอ
ก็แม่งอ่ะ นัดจะไปน้ำตกกัน วางแผนมาเป็นเดือนๆ อยู่มาเทเฉย
อืม ก็ไม่เป็นไรนี่ ไว้ค่อยนัดใหม่ก็ได้
พี่ขิมไม่เข้าใจหรอก เที่ยวน้ำตกเป็นความฝันปิดเทอมของเขมเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวต้องเตรียมสอบเข้ามหาลัยแล้ว เนี่ยถ้าไม่ได้ไปตอนนี้ก็ อีกนานเลยอะ
งั้น เราไปเที่ยวด้วยกันดีไหม เราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันสองคนนานแล้วนะ
จะไปได้ไงอ่ะ พี่ขิมแค่เดินยังหอบอยู่เลยไม่ใช่หรอ
โอ้ยนี่ก็แข็งแรงขึ้นเยอะแล้ว ทำกายภาพบำบัดอยู่
ไม่ต้องเลย เขมรู้นะว่าพี่ขิมอะเบี้ยวกายภาพบำบัดมาหลายรอบแล้ว
ไม่ พี่ติดธุระจริงๆ งั้นเอางี้ หลังจากนี้เนี่ย พี่จะตั้งใจทำกายภาพบำบัด และพี่แข็งแรงเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน โอเคไหม
งั้น ถือว่าตกลงกันนะ
เดียว
ว่าแล้วถ้าเป็นเขมอะยังไงคุณขิมเขาต้องฟัง
อืม <laughs>
งานมีปัญหาเหรอพี่
ถามทำไม
ก็ หน้าพี่เครียดมากเลยนะ
ไอ้กระต่ายขี้เสือก
เป็นห่วงต่างหาก จ๋าบอกว่าเวลาเราเครียดเนี่ย ให้ทำอะไรที่มีความสุข ด้วยสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ ผมว่า ผมทำให้พี่หายเครียดได้นะ ตัวช่วยของพี่อ่ะคือผมต่างหาก
สารพัดประโยชน์จริงๆนะมึงอะ
ดีขนาดนี้เนี่ยตกลงว่าพี่เนี่ยจะไปเที่ยวไร่กับผมได้หรือยังล่ะ
ถ้ากูเคลียร์งานทัน จะไปด้วยแล้วกัน
จริงนะพี่ งั้นเดี๋ยวผมนวดให้ทั้งวันเลย
มึงไม่ต้องเลยมึงพอเลยมึงไม่ต้องมาฉวยโอกาสมึงจะทำอะไรก็ทำไป
อะไรพี่ผมไม่ได้ฉวยโอกาสผมจะให้พี่สบายตัวจะได้ทำงานเร็วๆไงพี่
คำนึงนะคะ ดีมากเลยค่ะ วันนี้ครูใหญ่ทานข้าวได้เยอะเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคุณกีมาเยี่ยมแน่ๆเลยค่ะ
งั้นผมขอป้อนต่อได้ไหมครับ
ได้สิคะ แต่ถ้ามีอะไรก็เรียกพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ
ครับ
ขอตัวนะคะ
แม่ใหญ่ทานเยอะๆนะครับ น้ำนะครับ แม่ใหญ่อยากออกไปสูดอากาศข้างนอกเหรอครับ แม่ใหญ่ร้อนไหมครับ
ไม่ มอมแมม
เสียงมันเจ้ามอมแมมจริงๆด้วยครับ
อืม เหมือน
พูดแล้วก็นึกถึงตอนนั้นนะครับ ที่กีตื้อแม่ใหญ่จะเลี้ยงมัน กีตื้อแม่ใหญ่ตั้งนานกว่าแม่ใหญ่จะใจอ่อน
แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงแม่ใหญ่ถึงยอมให้เราเลี้ยงมัน
ทำไมเหรอครับ
ก็เพราะว่า กีเป็นพี่ใหญ่ ที่แม่ไว้ใจที่สุดในบ้านไง
เห็นสวนแบบนี้ก็นึกถึงสวนที่บ้านเด็กกำพร้านะครับแม่ใหญ่
จ้ะ
ตอนนั้นกีตื้อแม่ใหญ่จะซื้อของเล่นใหม่แม่ใหญ่จำได้ไหมครับ
จำได้ลูก เขาพวกป้ามุกเขาก็ชอบเอา ของเล่นใหม่ๆมาอวดเรื่อย ใช่ไหม
ใช่ครับ กีก็เลยอยากได้บ้าง โดยที่กีไม่รู้เลยว่าตอนนั้นสถานการณ์บ้านเราเป็นยังไง แต่สุดท้ายแม่ใหญ่ก็ทำของเล่นให้กี
ครับ
แม่ใหญ่ครับ รอกีตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
ครับ
แม่ใหญ่ครับ ทำของเล่นให้กีหน่อยได้ไหมครับ
ได้ลูกได้ได้
ไม่เป็นไรก็ได้นะครับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวพี่พยาบาลเขาจะว่าเอา เรากลับกันครับ
ครับ
เฮ้ยโซ เป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงเล่นวนมา3 รอบแล้วนะ
ใครเล่นวน
ก็มึงไง กูนั่งฟังอยู่เนี่ย มึงเหม่ออะไรเนี่ย
กี่โมงแล้ววะ
มึงจะถามทำไม มึงเล่นแบบนี้นะอย่าหวังว่าจะได้กลับเลย
ไปก่อนนะกูมีนัดกับกีตาร์
อ้าวไอโซ มึงฟังกูไหมเนี่ย กูบอกไม่ให้ไปไง ไอโซ
น้ำครับแม่ใหญ่ มาแล้วครับแม่ใหญ่
อืม
โห วันนี้หล่อจัดเต็มเลยนะครับ
ไม่ได้หรอกครับ ไม่หล่อเดี๋ยวแม่ไม่ยกลูกชายให้
โซ
หล่อมากครับ
สวัสดีครับแม่ ผมขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปหา พอดีผมติดสอบนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
แม่ครับ ผมมีอะไรจะให้แม่ดูด้วยครับ นี่เป็นรูปตอนที่กีตาร์ดุผมครับ เพราะผมเอาแต่กินอาหารแช่แข็ง
โซ
นี่อีกรูปนะครับ ผมกับกีตาร์ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ผมแอบถ่ายเอาไว้ พอนานๆทีกีตาร์จะได้พัก
โซครับพอได้แล้ว
ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่กีตาร์ทำนมอุ่นให้ผมครับ ก่อนหน้านี้ผมนอนฝันร้ายแทบทุกคืน แต่ตั้งแต่ผมได้รู้จักกับนมอุ่นของกีตาร์ ผมก็กลับมาฝันดีอีกครั้ง แม่ครับ ผมรู้จักกับกีตาร์แค่ไม่นาน แต่กีตาร์ก็ทำให้ผมอยากใช้เวลาที่เหลือไปด้วยกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะดีพอสำหรับกีตาร์ไหม เพราะที่ผ่านมาผมเอาแต่สร้างปัญหา ไหนจะเรื่องความเอาแต่ใจของผม และจะปัญหาเรื่องพ่ออีก
โซ รักกีไหม
ผมไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่ผมสัญญาว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะอยู่เคียงข้างกีตาร์ แม่ครับ ให้ผมดูแลกีตาร์นะครับ
แม่ฝากกีด้วยนะ
เป็นไง ได้เป็นลูกเขยแล้วนะ
แม่ใหญ่แค่ฝากเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ให้เป็นลูกเขยซะหน่อย
กี
ครับ
ไปที่ไร่
แม่ใหญ่อยากให้กีไปที่ไร่เหรอครับ
ไว้แม่ใหญ่หายดี เดี๋ยวผมจะพาแม่ใหญ่กับกีตาร์ไปที่ไร่นะครับ
ขอบใจจ้ะ